แนะนำใบเลื่อยฟอยล์ขนาด เจ็ด นิ้ว สามสิบ ฟันกับ สี่สิบ ฟันนะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับช่างอิสระและช่างมืออาชีพทั่วไปนะฮะ ตัวฟันของตัวใบเลื่อยฟอยล์ตัวนี้จะเป็นคาร์ไบด์ชนิดพิเศษฮะ ที่สามารถลับคมได้ถึง แปด ครั้งครับ แตกต่างจากใบเลื่อยทั่วไป ตัวเหล็กผลิตจากตัวเหล็กกล้า ระบบการตัดเป็นเลเซอร์นะฮะ ตัดปัญหาเรื่องการบิดเบี้ยวในการใช้งานไปได้เลยครับตัวนี้ ใบเลื่อยฟอยล์ออกแบบมาสำหรับการตัดไม้เนื้อแข็งโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ฉุดรอบเครื่องในการทำงานนะครับ เครื่องจะทำงานเต็มประสิทธิภาพจะช่วยถนอมเครื่องถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวสารเคลือบ Primal Shield ตัวนี้จะลดแรงเสียดทานกับชิ้นงานกับตัวใบเลื่อยนะฮะ ตัดง่ายตัดเรียบเนียนภายในครั้งเดียวนะฮะ ตัวนี้เสียงจะเงียบกว่าใบเลื่อยปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในกรณีชิ้นงานเรามีตะปูฝังอยู่ด้านในนะครับ ตัวใบเลื่อยฟอยล์เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงกระแทกกลับนะครับ สามารถตัดชิ้นงานได้อย่างต่อเนื่องและรอบของตัวเครื่องเราวิ่งคงที่ครับ สำหรับใบเลื่อยทั่วไปเวลาตัดทำให้เกิดปัญหาชิ้นงานไม่เรียบไม่เนียนมีเสี้ยนทำให้ชิ้นงานออกมาไม่มีคุณภาพครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนดูแลรักษาของตัวใบเลื่อยฟอยล์กันนะฮะ หลังการใช้งานทุกครั้งเนี่ยเราผ้าชโลมน้ำมันนะฮะเช็ดทำความสะอาดเพื่อยั่วยุการใช้งานของตัวใบเลื่อยครับใบเลื่อยฟอยล์จะสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างมีคุณภาพเร็วกว่าใบเลื่อยทั่วไปนะครับ รวมถึงจะช่วยถนอมเครื่องมือของคุณด้วย ช่างอิสระและช่างมืออาชีพไม่ควรพลาดกับการสร้างสรรค์ผลงานของคุณกับใบเลื่อยฟอยล์ในครั้งต่อไปครับ